สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าเหนือเจ้าจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ปะกับผมผมแล้วนะครับ วี เจ็ด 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 นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านโฮมโชว์ร้านที่ใหญ่ที่สุดในแม่สายนะครับถ้าใครบ่ฮู้จักตะกอนเขามีชื่อว่าทรัพย์สกลหนึ่งเก้าเก้าสี่บ้านสันพักฮีที่ตำบลแม่สาย ป้าโทร้านใหญ่เฮานี่นะเปิดรับสมัครงานห้าสิบอัตราเพื่อรองรับการขยายกิจการใหม่บอกว่าจะรับเป็นหัวหน้าขายปีกหัวหน้าโกดังหัวหน้าขายโครงการพนักงาน พี ซี พนักงานจัดสินค้าพนักงานคนตามส่งของพนักงานโลจิสติกพนักงานขายกระเบื้อง คนขับโฟล์คลิฟต์ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หก และ ศูนย์ ห้า สาม หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เดี๋ยวเราจะปาไปเอวตั้งนอกก่อนนะครับมันมีของขายตั้งแต่ของดิวปืนดินยันปลายฟ้าไปกันเลยครับ อิดใบอิดเงาล้านใหญ่แตะใหญ่ว่าเรือดำน้ำจอดได้เป็นสาว
ยิดมาอย่างเจ้าอ้าย
ฮ่า เซ็ตฮาเนี่ย
เฮ้ย นั่นเตอบ่เฮ้ย
ฮะโกดังอย่างนี้ใหญ่แตะใหญ่ว่าเบาปุ้นก็มี อ่าเดี๋ยวเราไปเอวพอให้กำเนาะ ป่ะ ฮ่าอิดแตะอิดว่าอันนี้โกดังมีอย่างนี้ใหญ่แตะใหญ่ว่าล่ำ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 มาหอละ โอ้ท่ออย่างนี้ใหญ่แตะใหญ่ว่าเล็กมีนักแตะเนาะเพราะว่าเล็กเส้นเล็กกองเล็กขาวเล็กแบนเล็กดำไปพอละ โหที่ไหนนี่ อ๋อโกดังใหญ่แตะใหญ่ว่า พวกรีบก็มีตักของ ป้าท่อ อันนี้รถส่งของ เอาเดี๋ยวไปถามปืนกำเนอ ใหญ่ถึงว่าใหญ่ตะเตะไปถามปืนมาละ อันนี้ปืนฮ้องว่าวัชิลาชิปปิ้งส่งออก ว่าจะเป็นพม่าสปปลาว เขาก็มีไปส่งตอนนี้เขาเข้าประชาคมอาเซียนบอกว่าการขนส่งทางน้ำทางเรือทางบกสะดวกรวดเร็วสบาย สั่งมาเตอะพี่น้องเฮ้ยเขาไปส่งได้หมดเชื่อไอ้เตอะ โอ้ทอพอความยิ่งใหญ่ของทรัพย์สกลโฮมโชว์แล้วครับพอออเดอร์เป็น สิบล้อ ป้าถ้าเป็นสี่ห้ากันพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยมาพอเด้อ อ๋อใหญ่โตมโหฬารอันนี้ ออเดอร์ลูกค้าทั้งนั้นออเดอร์ลูกค้าทั้งนั้นปุ้นแถมซองกัน เอ้ายิ่งใหญ่ บอกได้เลยว่าช่วงนี้เมษายบ้านเฮามันหนาวหนาว ยะการเฮือไหลขี้ไข่ย้อยปิกไปบ้านมาอาบน้ำมันก็เหม็นขี้เฮเนาะเขาก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น อยู่กู้กับร้านนี้มาซาวกว่าปีละแบรนด์จากเยอรมันนะครับมีตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับถ้าไผ่ที่บาซาใจรุ่นนี้ครับรุ่นนี้รุ่นนี้เลย หกพัน วัตต์นะครับผมมีฉลากรับประกันเบอร์ห้าแถมฟักบัวลาวสไลด์อัพอุ่นอุ่น บอกว่าของชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เขาก็มีสกายแล็บไปส่ง
พี่ไปส่งของได้แล้วเจ้า
นี่นะครับรถใหญ่รถปิกอัพนะครับสำหรับลูกค้าต้องการของใหญ่ๆบัตรดิดบัตรเดียวอย่างเช่นทางน้ำเขาก็พร้อมส่งให้ลูกค้าเลยนะครับผม เป็นจะได้ครับนี่แค่ตัวอย่าง sample ติปาไปเอวนะครับรอบหน้าผมจะปาไปทางใดติดตามผมนะครับ วี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ขอบคุณครับ